สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ้งนภาสุวัฒนานนท์เป็นทีมงานของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์วันนี้เราสัญจรมาที่ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปพบกับผู้นำเลยค่ะ ที่เขาจะพาเราเนี่ย ไปที่สวนยางนะคะ ที่บอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมันดี แต่ดียังไงนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาพบกับผู้นำก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่อนันต์
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับสู่สุราษฎร์ธานีนะฮะ
<laughs>
วันนี้ดีเลยนะ
นะคะพี่
มากันทั้งทีมใช่ไหม
ค่ะ
ผมจะพาไปพบกับเจ้าของสวนยาง
สวนยาง
ซึ่งเป็นสมาชิกของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์เราไปแล้ว
อ๋อ เป็นสมาชิกไปแล้วใช่ไหมคะพี่
นะครับอ๋อเป็นไปแล้วครับผม แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์สูตร1สูตร2เคลียร่าใช้หมดแล้ว
ใช้หมดแล้ว
ตอนนี้ ผลที่ออกมาประทับใจมาก
ประทับใจมากนะคะ
ครับผมประทับใจมาก
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะประทับใจยังไงตามพวกเราไปเลยครับ
เดี๋ยว
เชิญครับ
พี่อนันต์พาเราไปดูนะคะ ตามมาเลยค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ เรามาเจอมือกรีดแล้วใช่ไหมคะคุณอนันต์
นี่มือกรีดมือหนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
คุณบอยครับ
คุณบอยนามสกุลอะไรคะ
ครับ แซโลครับ
แซ่โล
อยู่ที่ไหนนะอยู่ที่ไหน
นะคะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตำบลวัดประดู่ครับ
ตำบลวัดประดู่หมู่ 5
อำเภอเมือง ครับผม
อำเภอเมือง
ครับผม จังหวัดสุราษฎร์ครับ
จังหวัดสุราษฎร์นะคะ อันนี้มือกรีดจริงไหมหรือว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่า มีตัดยางครับ
มีตัดยาง
อย่าง
ครับผม
ครับ
แล้วคุณบอย พาพี่อนันต์เนี่ยพาเรามาอยู่ที่สวนยางเนี่ย ใช้อะไรคะ
ใช้นุชฟอร์ไลท์ตัวนี้เลยครับ
อ๋อตัวนี้เหรอคะ
ครับผม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงช่วยถือกับพี่อนันต์เนาะ
มี
ครับ
สูตร
แล้ว
มีสูตรไหนบ้าง
ผมใช้สูตร1
สูตร1
กับสูตร2
กับสูตร2
แล้วก็เคล่าครับ
เคียร่า
เคียร่า
3 ตัวครับ
3ตัวกับต้นนี้เลยอ่ะเอ้ยทั้งสวนเลย
กับสวนยางนี้เลย
ทั้งสวนแปลงเลยครับ
สวนยางนี้เลย
โอ้แล้วได้ข่าวว่า
อ๋อ
เห็นว่าน้ำยาง มีน้ำหนักหรือยังไงไม่ทราบได้ข่าวลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับ ตั้งแต่ผมใช้ตัวนี้
อ๋อใช้ยังไง
นะ สูตร1สูตร 2
สูตร 2เคียร่า
บวกเคียร่า
หัวเคล่า
ปริมาณเท่าไหร่คะ
ตัวนี้30 ซีซีตัวนี้30 ซีซี ตัวนี้30 ซีซีครับ
ต่อน้ำ
20 ลิตรครับ
20 ลิตรฉีด
ฉีดตั้งแต่
ต้น
ต้นหน้าตัดแหละครับ ทางหน้าตัดเนี่ยมาถึงราก
หน้าตัด
แถบเดียว
มาถึงโคนเลยครับแถบเดียวครับครับผมเพื่อ
ด้านเดียว ชุ่มเลย
ครับให้ชุ่มเลย แล้วก็ตรงเนี้ยมันจะโดนละอองที่พื้นเนี่ยมันจะโดนละอองแล้วมันจะไปโดนรากครับ
ไอ้ที่ฉีด
อ๋อ
ครับ
ผสมถึง30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วฉีดอย่างนี้
เป็น ทำไมฉีดเยอะจังอะคะ
ทำไมเป็นเงี้ย
ครั้งแรกครับ ผมจะล้างต้นครับ
อ๋อ
ล้าง
ผมจะล้าง
อ๋ออ๋อ
ต้น
หน้าล้างหน้าล้างต้น
ล้างต้นนะล้างต้น
อ๋อ
เลยครับ
มีการล้างต้นด้วย
มีการล้างต้นด้วย
ครับมีการล้างต้นด้วย
เลยต้องใช้ เลยต้องใช้เยอะหน่อยครับ
อ๋อ
อ๋อครั้งแรก
ครับ
หมายถึงใช้เอาเคลียร่านี่ไปด้วยไป
ครับ
อืม
เคลียร์พื้นที่คือโรคอะไรต่างๆมันจะได้ไม่เป็นใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผมพวกราพวกนี้มันจะไม่มีครับ
โอเค อ๋อ
ครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ค่ะตอนนี้ไม่มีนะคะ
ครับผม
แล้วครั้งต่อไปแล้วคะ
ครั้งต่อไปผมจะใช้5ซีซีต่อน้ำ20ลิตร
อ๋อ
โอ้
ครับ
ไม่ได้ใช้
ลดปริมาณเยอะ
ครับผม
30 ตลอด
เลย
ครับผม
นะคะ
โอ้ครับท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าต้องใช้
คือล้างหน้ายาง
<laughs> ครั้งแรกว่าทำไมใช้เยอะ
มีการล้างหน้ายางก่อนแล้วพอครั้
มีการล้างก่อนนะ
งต่อมาให้ใช้5ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรตาม
อ่า
ครับผม
ต่อเนื่อง
ปกติต่อเนื่อง
ครับ
ต่อเนื่อง
ครับผม
มาใช้ระยะเวลานานหรือยังคะ
นะ
ผมใช้มา2เดือนกว่าๆแล้วครับ
เดือนกว่าๆแล้ว
ผมใช
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
้15วันฉีดทิ้งครับ
อ๋อ15วันฉีดที
15 วันฉีดที
ครั้งหน้าผมจะขยับเป็น10วัน
10วันฉีด
อ๋อ
ครับผมครับ
ทีแต่ว่าเห็นคุณบอยบอกว่าอุ้ย
อ๋อ
บอกกับลุงอนันต์ใช่ไหม
ว่าได้เปอร์เซ็นต์
ครับ
ว่า
น้ำยางเพิ่มขึ้น
พอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเนี่ย
ก่อนใช้เป็นยังไง
ก่อนใช้เป็นยังไง
ก่อนใช้ได้เท่าไหร่
ก่อนใช้เนี่ยเปลือกยางเนี่ย มันจะแข็งครับ
อ๋อเปลือกยางแข็ง
มันจะแข็งกระด้างครับ
แข็งกระด้าง
อืม
น้ำยางท่อน้ำยางเนี่ยมันจะเปิดไม่เต็มที่ครับ
พอใช้ไปใช้ไป อ๋อ
ครับ
แล้วพอใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเป็นไงคะ
ตั้งแต่ผมฉีดขึ้นมานี่นะท่อน้ำยางมันจะเปิดเซลล์น้ำยางมันจะเปิด พอเปิดเสร็จแล้วโรครามันจะ โรคเวลาเปิดใช่ไหม มันจะมีขี้ยางติดอยู่ข้างหน้าเวลาลอกออกมา มันจะมีแค่นิดเดียวเวลาเราตัด ครั้งแรกมันจะไม่มีเลย
โอ
อืม
ค้รับผม
เปลือกนิ่มไหมครับเปลือกนิ่มใช่ไหม
เปลือกนิ่มครับ ครับ
แบบนิ่ม
อ่า
น้ำยางได้เยอะขึ้น
แล้วเห็นว่าได้เปอร์เซ็นต์แต่ก่อนนี้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ครับ
ก่อนที่จะใช้กรดนุชฟอร์ไลท์ตัวนี้นะครับ
ครับ
มันได้แค่27ไม่เกิน 30ครับ
27
อ่าครับ
27 ไม่เกิน30
ครับ
ครับผม
คือได้ตั้งแต่
มันจะวิ่งอยู่ระดับนี้ครับ
อยู่ระดับนี้
อ่า
ครับผม
27ถึง30ค่าเปอร์เซ็นต์แต่พอใช้นุชฟอร์ไลท์แล้ว
ครับผม ครับ ขึ้นมา31ถึง33ครับ
31ถึง33
ในช่วงเวลาเดือนเดียวครับ
อ๋อระยะ 1 เดือน
ในช่วงระยะเวลาแค่เดือนเดียว
ครับ
ที่จากการสังเกต
ครับผม
ว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นนะแค่เราใช้แค่2
ครับผม
รอบเอง
ครับผม
นะเปอร์เซ็นต์มันขึ้นเท่ากับขึ้นมาประมาณ3%ถึง4%
ครับผม
นะโอเค
แต่อนาคตผมว่ามันจะขึ้นมากกว่านี้ครับ
อ๋อ
อ๋อหวังอนาคตด้วยครับท่านผู้ชมอนาคตคิดว่าจะดี
อ๋อ ถึงว่าที่คุณบอยบอกว่าใช้15วันแต่
ครับ
ครับ
คุณบอยเนี่ยจะขยับมาเป็น10
ครับ
ครับผม
เพื่อหวังว่าเปอร์เซ็นต์นี้จะเพิ่มขึ้นด้วยเพิ่มขึ้น
ครับผม
ครับครับครับอันนี้
โอ้ เป็นความคิดที่แบบดีนะคะที่ว่า
สุดยอดนะเป็น
จากช่วงระยะเวลา15วันแล้วมาย่น
อืมอืมอืม
ครับผม
10วันฉีด
ครับ
ก็คือเป็นการใช้ที่ถูกวิธี
เพิ่มประสิทธิภาพ
ครับผม
ว่างั้นเนอะนะ
คือว่าพวกต้นไม้พวกนี้มันต้องการธาตุอาหารครับ
อ๋อเพราะว่าอะไร
อืมอ๋อไอตัวนี้สูตรหนึ่ง
นุชฟอร์ไลฟ์ของเรามีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม
ครับ ครับผม ครับ
เบ็ดเสร็จ
ที่พืชต้องการอยู่แล้ว
ครับผมแล้วเวลาฉีดเนี่ยมันจะไปทางดินด้วยครับ
อ๋อลง
มันจะไปโดน
อ๋อ
ดินด้วย
รากไง
อ๋อ
โดนรากด้วย
ค่ะ
ครับผม
ทำให้รากดีขึ้น
ครับผม
ค่ะ
อ๋อมีหน้าถึงแล้วก็ไอตัวสูตรสองนี่แหละครับ
ตัวนี้ครับตัวพระเอกครับ
มันช่วยอะไรครับ
เพิ่มน้ำยาง
ครับผม
พระเอกเลย
อ๋อตัวพระเอก <laughs> เป็นพระเอก
<laughs> พระเอกยังไงครับคุณบอย
มันเพิ่ม ผลผลิตครับ
อ๋อเพิ่มให้ได้
เพิ่มผลผลิต
ครับผม
น้ำยางไหลดีขึ้น
ครับผม
อืมอืม
อย่างกับรูปภาพที่เห็นไปเนาะกรีดไป
ครับ
อืม
นี่คุณบอยบอกปกติมันจะค่อยๆซึมขึ้นมา
ใช่
ครับผม
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ถ่ายไปนี่แบบ
มันเปิด
ไหลพอกรีดไปปุ๊บพึ่มขึ้นไหลมาเลย
ครับผมท่อน้ำยางมันจะเปิดครับ
อืม อืม
แล้วมันข้นด้วย
ครับผม
อืม
น้ำยางนี่ขาวเลยพี่อนันต์บอกว่ามันเป็นอะไรทองคำขาว
อืม ทองคำขาวครับ
ครับ
คนมีสวนยางพาราเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าของร้านเป็นเจ้าของเหมืองทองแล้วครับ
เหมืองทองทองคำขาวนะคะ
เมืองทองคำขาวครับผม
ถามคุณบอยหน่อยประทับใจไหม
อ๋อประทับใจครับ
อืม
ผมถือว่าตัวนี้เป็นยาที่สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยเห
อืม
ครับผมเพราะว่าผมลองใช้มาหลายตัวแล้วครับ
รอพี่ อ๋อ
มาเจอตัวนี้ครับที่ว่าดีที่สุด
อืม
ที่ว่าผมเคยใช้มา
โอ้ยอมรับเลยยอมรับเลย
ครับผม
ยอมรับเลย
และ
ว่า
โอ
เพราะว่าเป็นยาที่ว่าใช้น้อยไม่ต้องใช้ปริมาณมาก
้ อืม
ใช้แค่5 ซีซีเอง
อืม
ครับ
คิดว่าใช้อย่างนี้มันคุ้มกับการลงทุนไหมเนี่ย
ผมว่าคุ้มครับเพราะว่า
คุ้มนะ
ประหยัดไหม
ประหยัดกว่ากันเยอะ
ลดต้นทุนไหม
อืม
ลดครับ
อืมเราได้เพิ่มขึ้น
ครับผม
ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะแล้วก็อย่างต่อไปอนาคตก็โรคราอะไรก็จะไม่มีด้วย
ครับผมมันสามารถคุมได้แต่ว่ามันฆ่าไม่ได้แต่มัน
นะ อืม
พี่
คุมได้ครับต้องใช้บ่อยๆครับ
รู้สึกว่า มีคนมาเพิ่ม
เชิญครับเชิญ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 สวัสดีสวัสดีครับโอ้นี่นี่นี่
สวัสดีค่ะ ค่ะแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่เจ้าของนะคะ
อือฮึ
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อพยนต์
พยนต์นามสกุล
ครับ แซ่โลฮะ
แซ่โลอันนี้คุณบอยแซ่โลนะคะ
อ่าครับ
ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรกันนะคะ
ครับ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่พยนต์รู้จักนุชฟอร์ไลฟ์ได้ยังไงคะเนี่ย
ก็พอดีผมขึ้นไปเที่ยวงานที่กรุงเทพอะ
งานที่กรุงเทพ
ครับ
อืม
เกษตรเอเชีย
งาน
อืมเกษตร
อ่า
ที่ไบเทคบางนาเกษตรแฟร์
แฟร์
ผมไปเจอก็ผมก็เลย
เกษตรแฟร์
เป็นสมาชิกใช่ไหมแล้วก็เอามาลองใช้ดู
เอามาลองใช้ดู
ครับพอมาใช้ดูแค่ขวดเล็กแค่
100 ซีซี
ระยะ
100 ซีซีใช่ไหมคะวันนั้นที่ได้
ครับ ก็เห็นว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง
ตอนแรกเดี๋ยวลุงต้องถามพี่พยนต์กับน้องบอยก่อนว่าเชื่อไหมที่เอามาน่ะ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเกษตรเนี่ยถ้าว่าเข้าไปในงานแบบนู้นแล้วใช่ไหมผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะ
มั่นใจโอ้โห
อืมมั่นใจโอ้งานตั้งใหญ่โต
งานระดับ
ครับ
เกษตรแฟร์จังหวัด
เอเชียนะคะ
ครับไม่ใช่
เอเชียใช่ใช่
อ๋อ
ของขายข้างถนนอะไรแบบนี้
ใช่โอ้โห
โอเคโอ้นี่ใช่ใช่ใช่นี่จากการสังเกตเบื้องต้นเลย
สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชม ของ
ครับ
เป็นการสังเกตที่แบบว่าเอ้ยเราจะเลือกใช้สินค้าเนี่ย
นี่เห็นไหม นี่ เราถึงว่ามืออาชีพไง
เราดู มืออาชีพ
ให้บอยมันฉีดใช่ไหมแล้วก็บังคับให้มันฉีดเต็มหน้าลงมาเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้สังเกตเรื่องเปอร์เซ็นต์เรื่อง
ให้สังเก ตการพูก
อืม
สังเกตการ
เริ่มแรกเลยว่า
ครับ
เริ่มแรกเลย
สังเกตดูหน้ายางใช่ไหม
ค่ะ
ว่าเชื้อรามันจะหยุดไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วผู้สังเกตการณ์ก็โอ้โหทำหน้าที่ได้ดีมาก
เยี่ยม
ครับ
เยี่ยมเลย
เยี่ยม
ครับ
ประสบการณ์ในการใช้นี่เขาบอกว่าไม่มีใครนะพี่ที่บอกว่าล้างหน้ายาง
อืม
<laughs> ลุงเพิ่งรู้นะตอนนี้เป็นต้นแบบเลยพี่ค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยการใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่าเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
มี เป็นต้นแบบเลยมั้ง <laughs> อืมอืม
ครับ
พี่พยนต์ก็สั่งแบบดูมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ไม่ได้โกหกนะ
จะโกหกเอาอะไรอ่ะ
เขาบอกว่า
<laughs> นี่คำยืนยันยืนยันนะ
คำยืนยันนะคะโกหกแล้วได้อะไรใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้โกหกแต่ว่าได้ผลผลิตที่ดีขึ้น
ยืนยันครับยืนยัน ครับครับ
ครับ
อืม
ต้องถามว่า พี่อนันต์กับพี่พยนต์เนี่ย
ครับ
ประทับใจยังไงบ้างพี่เป็นคนแบบโอ้โห
โอ้ไอเรื่องความประทับใจนะครับ ผมเองก็ดีใจนะเห็นท่านได้เปอร์เซ็นต์น้ำยางสูงหมายถึงว่าได้น้ำหนักก็เงินก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ เงินก็เพิ่มขึ้น
ใช่เงินเพิ่มขึ้นครับ
<laughs> ค่ะแล้วพี่พยนต์ล่ะคะ
ก็ <coughs> เปอร์เซ็นต์ดีใช่ไหมก็หมายถึงว่าได้น้ำหนักดี
ได้น้ำหนักดี
ครับ
ได้เงินเพิ่มอย่างที่พี่อนันต์พูดเลย
ครับ
ช่วยบอกกับท่านผู้ชมที่นั่งดูเราอยู่นะคะทั่วประเทศเลยตอนนี้
ครับ
เขาทำนะพี่ ไม่ใช่ทำยางอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
มันใช้ได้ทุกพืช
อืม
ก็ผมก็เอาไปลองในฝรั่ง ใช่ไหมในปาล์ม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมช่วงนี้ก็รู้สึกว่าใบที่ว่ามันยังไงมันงองอ
งองอเหลืองเหลือง
มันไม่ค่อยจะตั้งรับแดดอะไรแบบเนี้ย
หรือว่า อ๋อมันไม่ตั้งรับแดด
มัน มันจะเขียวเข้มขึ้น
อืม
ช่วงเนี้ยนะ
ค่ะ ทุกพืชนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เฉพาะยางอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยท่านผู้ชมนั่งอยู่เนี่ยอยากจะหาซื้อเนี่ย
อืม ใช่
นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย
อยากจะใช้ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยอยากจะใช้ขึ้นมาแล้วทำยังไงเนี่ยโอ้ยอยู่ทางภาคใต้
สนใจแล้ว จะหาซื้อที่ไหน อ๋อ อืม
ไม่รู้จะไปซื้อทางไหน
หาใครก็ไม่รู้นี่
โอ้หาใครก็ไม่รู้แล้วจะหาคนที่มีประสบการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
มีล้างหน้ายางด้วย
แต่ได้ข่าวว่าเขาออกทีวีไม่ใช่เหรอ
ออกทีวีค่ะ
ช่องไหนครับเนี่ยที่ออก
มงคลชาแนล
โอ้มงคล Channel เป็นช่องหนัง
ใช่ค่ะเป็นช่องหนังไทย
ไทยโอ้ใช่เลยช่วงเวลา
<laughs> หรือว่าเรียกอีกอย่างไบโพถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย
ครับ
เที่ยงถึงบ่ายโมงในระยะเวลานี้แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงเกษตร
อืม อืม อืม
4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นช่วงระยะเวลานี้เปิดรอนุชฟอร์ไลฟ์นะคะ
อืม ได้การ 0813267399 ครับของคุณอนันต์แท้กว้างนะครับ
ค่ะ
ครับ ของผมก็ 0895877181
ค่ะ
นะครับ2เบอร์ครับเรายินดีรับใช้นะใครที่มีปัญหาโทรมาเราบริการให้นะครับผม
สองเบอร์ โทรมาเลย ค่ะ ท่านผู้ชมคะเราอย่านั่งดูเฉยๆนะคะลองเปิดใจลองใช้ดูดีหรือไม่ดีคุณต้องลองใช้เองนะคะ
ครับ
นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยถ้าไม่ดี พี่จะบอกต่อไหมคะ
ถ้าไม่ดีคงไม่บอกต่อแล้วครับ
ใช่ค่ะมีแต่ของดีๆจริงๆค่ะ